นี้จะมาสอนการจัดโครงสร้างและสื่อมัลติมีเดียในการสร้างเว็บไซต์เรียนรู้ไปพร้อมกันเลย
พร้อมกันแล้วเรามา ในหน่วยนี้เราจะทำการสร้างหน้าเว็บเพจแบบว่างเปล่า ให้เรามาที่ไฟล์ จากนั้นไปหัวข้อของ New แล้วให้เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล แบบ None ให้เป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า จากนั้นให้กด Create เราจะได้หน้าเว็บเพจแบบว่างเปล่า ต่อมาเราจะทำการกด Ctrl U จะขึ้นหน้าตั้งค่าโดยมีหน้าตั้งค่าของ ซี เอส เอส ให้เราตั้งค่า ต่อมาเป็นแบบแบบของฟอนต์ ให้เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งขนาดแบบฟอนต์ ต่อมาเป็นแบบไฮไลท์ ให้เรา มันจะมีสีให้เราเลือก ให้เราเลือกตามที่เราต้องการ จากนั้นให้เราทำการกด Apply จะปรากฏโค้ด เอช ที เอ็ม แอล จากนั้นให้เราสามารถให้เราใส่ไฮไลท์ Title ได้ ซึ่ง Title ก็คือส่วน ส่วนหัวสุดของหน้าเว็บเพจ และต่อมาคือการใส่เนื้อหา โดยเราจะใส่เนื้อหาในส่วนของ Body โดยในนี้เราสามารถใส่คำสั่งของขนาดและสีของตัวอักษรได้ จากนั้นให้เราทำการเซฟแล้ว ทดลองต่อมาจะเป็นการเพิ่มรูป โดยเราจะเพิ่มรูปที่เราเตรียมเอาไว้ในไฟล์ เราสามารถปรับขนาดความกว้างและความยาวได้ ตามที่เราต้องการ